ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรม1 ซามูเอล บทที่ 21 ดาวิดเดินทางไปพบปุโรหิตอาหิเมเลกที่เมืองโนบ อาหิเมเลกตัวสั่นเมื่อพบดาวิด เขาถามว่า ทำไมท่านมาคนเดียว ทำไมไม่มีใครมาด้วย ดาวิดตอบปุโรหิตอาหิเมเลกว่า กษัตริย์รับสั่งให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติงานอย่างหนึ่ง ทรงกำชับข้าพเจ้าว่า อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้ ข้าพเจ้านัดกับพรรคพวกไว้แล้วว่า จะไปพบกันที่ไหน ว่าแต่ตอนนี้มีอะไรให้ข้าพเจ้ากินบ้างไหม ขอขนมปังสัก5 ก้อน หรืออะไรก็ได้ที่ท่านมี ปุโรหิตตอบดาวิดว่า เราไม่มีขนมปังธรรมดา มีแต่ขนมปังศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเราคิดว่าพวกท่านจะกินได้ก็ต่อเมื่อ คนของท่านไม่ได้หลับนอนกับหญิงใดตลอดช่วงนี้ ดาวิดตอบว่า แน่นอน โดยปกติเมื่อออกปฏิบัติภารกิจก็จะกันพวกผู้หญิงให้ห่างอยู่แล้ว แม้ปฏิบัติหน้าที่ตามธรรมดาก็ยังรักษาตัวให้บริสุทธิ์ วันนี้ก็ยิ่งกว่านั้นอีก เนื่องจากไม่มีอาหารอื่นใดเลย ปุโรหิต จึงให้ขนมปังศักดิ์สิทธิ์แก่ดาวิดคือ ขนมปังเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งในวันนั้นเพิ่งจะนำขนมปังใหม่สดมาเปลี่ยน ขณะนั้น โดเอกชาวเอโดม หัวหน้าคนเลี้ยงสัตว์ของซาอูลอยู่ที่นั่นด้วย เพราะเขามีเหตุต้องอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ดาวิดถามอาฮิเมเลกว่า มีหอกหรือดาบบ้างไหม เนื่องจากพระราชกิจครั้งนี้เร่งด่วนมาก ข้าพเจ้ารีบร้อนจนไม่ได้เอาอาวุธติดมือมาเลย ปุโรหิตตอบว่า มีดาบของโกลิอัตชาวฟิลิสเตีย ซึ่งท่านฆ่าที่หุบเขาเอลาห่ออยู่ในผ้าข้างหลังเอโฟด ถ้าท่านต้องการก็เอาไปได้เลย เพราะมีดาบเล่มนั้นอยู่เล่มเดียว ดาวิดตอบว่า ไม่มีดาบเล่มไหนเหมือนเล่มนั้นอีกแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าเถิด ในวันนั้นดาวิดหนีจากซาอูลไปเฝ้ากษัตริย์อาคิชแห่งกัต แต่ข้าราชบริพารของอาคิชทูลว่า นี่คือกษัตริย์ดาวิดของดินแดนนั้นไม่ใช่หรือ คนนี้ไม่ใช่หรือที่ประชาชนร้องรำทำเพลงยกย่องว่า ซาอูลฆ่าศัตรูนับพัน และดาวิดฆ่าศัตรูนับหมื่น ดาวิดจำถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจ และหวาดกลัวกษัตริย์อาคิชแห่งกัตยิ่งนัก จึงแกล้งทำเป็นเสียสติต่อหน้าพวกเขา เอามือขีดข่วนประตู ปล่อยน้ำลายไหลยืดลงมาเลอะหนวดเครา อาคิชตรัสกับข้าราชบริพารว่า ดูชายผู้นี้สิ เขาเสียสติ เหตุใดจึงนำเขามาพบเรา ที่นี่ก็มีคนบ้ามากพอแล้ว ทำไมต้องเอาคนนี้เข้ามาในวังของเราด้วย
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรม1ซามูเอลบทที่ 21 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไรอยู่ และก็พระเจ้าต้องการจะพูดกับท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ 8 ครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า แต่ดาวิดพูดกับอาหิเมเลกว่า ที่นี่ท่านไม่มีหอกหรือดาบติดมืออยู่สักเล่มหนึ่งหรือ ด้วยข้าพเจ้าไม่ได้นำดาบหรือเครื่องอาวุธติดมาเลย เพราะราชการของพระราชาเป็นเรื่องด่วน นี่คือเรื่องที่ดาวิดนะครับ ตอนที่หนีไปจากซาอูลนั้นไปพูดกับอาหิเมเลก ดาวิดได้ไม่พูดความจริง ดาวิดได้โกหกอาหิเมเลก คำถามคือเราซึ่งเป็นคริสเตียนเราสามารถที่จะโกหกเหมือนกับที่ดาวิดทำได้หรือไม่ พี่น้องครับก่อนที่จะตอบคำถามนั้น ให้เรารู้ว่าพระเจ้านั้นเป็นองค์บริสุทธิ์ พระเยซูเป็นความจริง พระวิญญาณเป็นพระวิญญาณแห่งความจริง ดังนั้นคริสเตียนซึ่งเป็นคนของพระเจ้า จะต้องเป็นคนบริสุทธิ์และเป็นคนสัตย์จริง คริสเตียนไม่ควรโกหกและหลอกลวงคนอื่น ไม่ว่าจะกรณีใดๆพระคัมภีร์บันทึกถึงบางคน ที่โกหกพระคัมภีร์บันทึกถึงบางคนที่มีภรรยาหลายคน ไม่ได้บันทึกเพื่อให้เรา เลียนแบบ แต่บันทึกให้เราไม่ลอกเลียนแบบ บันทึกให้เรา ไม่ทำผิดเหมือนคนในพระคัมภีร์ดังนั้นพระคัมภีร์บันทึกหมดทุกอย่างทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อนั่นเป็นหน้าที่ของเราที่จะรู้ว่าเรื่องไหนที่พระคัมภีร์บันทึกไว้เพื่อเราเดินตามแบบอย่างของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อและเรื่องไหนที่พระคัมภีร์บันทึกไว้เพื่อเป็นบทเรียนไม่ให้เราทำผิดเหมือนบรรพบุรุษแห่งความเชื่อของเราที่อยู่ในพระคัมภีร์ มีบางครั้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จะ ล่อลวงให้เราซึ่งเป็นคริสเตียนจะต้องทำความผิดในเรื่องนี้เหมือนกษัตริย์ดาวิด วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีสิ่งใดบ้างที่ทำให้กษัตริย์ดาวิด ต้องโกหก ต้องทำผิดจากหลักการพระคัมภีร์เพื่อเราจะเรียนรู้ ไม่ทำผิด เหมือนที่ดาวิดได้กระทำก็วันนี้ก็อยากจะแบ่งปันพระคัมภีร์ตอนนี้3ประการด้วยกัน ประการที่1ก็คือความต้องการทางด้าน กายภาพก็คือความหิว ดาวิดเดินทางมาดาวิดหิวทำให้ดาวิดต้องการอาหาร ต้องการขนมปัง จากอาหิเมเลก ซึ่ง ทำให้เขาต้องโกหก อาหิเมเลกเพื่อจะให้อาหิเมเลกนั้นมอบขนมปังที่ถวายให้กับพระเจ้าแล้วมาให้กับดาวิดนี่ก็คือเขาโกหกเพราะอะไรครับเพราะความต้องการทางด้านกายภาพเพราะความหิว นี่เป็นไปได้ไหมครับว่าเราอาจจะถูกทดลองโดยเฉพาะในยามที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ ความขาดแคลนความยากจนอาจจะทำให้เรากลายเป็นคนไม่ซื่อตรงเพื่อจะเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์เศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เราอาจจะตัดสินใจกระทำบางอย่างที่ไม่ซื่อตรงเพื่อ เอาตัวรอด แต่เราต้องตระหนักว่าพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเรา โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำผิดพระคัมภีร์โดยการโกหกหรือการทำสิ่งที่ไม่ซื่อตรงเพื่อจะได้มาซึ่งอาหาร ที่อยู่หรือสิ่งจำเป็นอื่นๆทางด้านกายภาพของเราพระเจ้าเป็นพระเยโฮวาห์ยีเลห์พระองค์เป็นพระผู้จัดสรรพระองค์จะดูแลเราโดยไม่จำเป็นที่เราต้องใช้วิธีที่ผิดพระคัมภีร์โกหกหลอกลวง เล่ห์กลเพื่อจะได้สิ่งนั้นมาตอบสนองความต้องการทางกายภาพของเราเหมือนที่ดาวิดได้ทำนั่นเป็นประการที่หนึ่ง ที่ทำให้คนของพระเจ้าต้องโกหกก็คือเราอาจจะขาดแคลนเราอาจจะมีความต้องการทางด้านกายภาพและเราต้องโกหกเพื่อจะได้สิ่งนั้นมา ประการที่สองคือ การต้องการในการปกป้องตัวเองให้พ้นจากอันตราย ดาวิดเดินทางหนีจากซาอูลมาดาวิดไม่มีอาวุธติดตัวเลย และดาวิดจะต้องเดินทางไกลเพื่อจะไปอยู่ในเมืองของคนต่างชาติดาวิดจึงต้องการอาวุธเพื่อป้องกันตัวเอง ดาวิดจึงต้องโกหก อาหิเมเลกเพื่อจะได้อาวุธ ซึ่งเคยเป็นของโกลิอัทที่ตอนนี้อยู่ที่เมืองเมืองนี้ ดาวิดโกหกเพื่อจะได้อาวุธเพื่อจะป้องกันตัวเองจากอันตรายเพราะเขากำลังจะต้องเดินทางไปอยู่ในหมู่คนต่างชาติ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นที่กำบังที่เข้มแข็งของเรา เรามีอาวุธ เพื่อป้องกันตัวเองนั้นไม่ผิด แต่การโกหกเพื่อจะได้อาวุธมาเพื่อป้องกันตัวเองนั้น ผิดอย่างแน่นอนเราทั้งหลาย ควรจะไว้วางใจพระเจ้าว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ปกป้องพระเจ้าจะเป็นผู้ดูแล ผมไม่ได้หมายความว่าเราทำในส่วนของเราไม่ได้ แม้นพระเจ้าจะเป็นผู้ปกป้องแม้นพระเจ้าจะเป็นผู้ดูแล แต่เราเองจะต้องทำในส่วนของเราอย่างเต็มที่แต่ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการพระคัมภีร์ไม่ทำขัดแย้งพระคัมภีร์ไม่โกหกเพื่อจะได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้น นั่นก็คือประการที่สองคือความต้องการปกป้องตัวเองให้พ้นจากอันตรายบางครั้งก็อาจทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ซื่อตรงและโกหกเพื่อจะปกปิดความจริงบางสิ่งบางอย่างที่เมื่อพูดไปแล้วเราอาจจะเกิดอันตราย พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ดังนั้นเราเองจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นั่นเป็นประการที่สองที่ทำให้คริสเตียนโกหกคือต้องการปกป้องตัวเองให้พ้นจากอันตรายไม่ว่าจากอันตรายเรื่องใดก็ตาม ประการที่3ก็คือความกลัว ความกลัวก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คริสเตียนหลายคนต้องโกหก ดาวิดกลัวอะไรครับดาวิดกลัวว่าคนในเมืองคีตจะจดจำเขาในฐานะแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ที่ฆ่าคนเป็นหมื่นๆและอาจจะทำร้ายเขาได้ ดาวิดจึงโกหกโดยแสร้งทำตัวเป็นคนบ้าอันนี้ก็เป็นการโกหกเป็นการหลอกลวงด้วยกิริยาท่าทางเพื่ออะไรครับ เพื่อจะไม่ให้คน ฟิลิสเตียจำเขาได้หรือจำได้ก็คิดว่าเขาเป็นบ้าไปแล้วเขาไม่เป็นอันตรายแล้วดังนั้น ดาวิดโกหกไม่ได้ด้วยคำพูดโกหกด้วยกริยาโกหกด้วยท่าทางโกหกด้วยพฤติกรรมเห็นไหมครับว่าการโกหกนั้นอาจจะไม่ต้องโกหกด้วยคำพูดก็ได้ดาวิดไม่ได้ไปตะโกนบอกใครว่าฉันเป็นบ้าแล้วฉันเป็นบ้าแล้วแต่ดาวิดทำตัวให้เป็นเหมือนคนบ้าดังนั้นการโกหกสามารถจะโกหกได้แม้จะไม่เอ่ยปากพูดสักคำแต่เราทำกริยามีพฤติกรรมหรือทำให้คนเข้าใจว่าเราคิดอย่างนั้นหรือเราเป็นอย่างนั้นในสิ่งที่เราไม่ได้คิดและเราไม่ได้เป็นนี่ก็เป็นการโกหก ดาวิดทำเพราะอะไรครับเพราะความกลัวนะครับอย่าให้ความกลัวในเรื่องใดก็ตามทำให้เราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าองค์บริสุทธิ์ต้องโกหกและหลอกลวงบางคนก็กลัวว่าคนจะไม่ยอมรับจึงต้องโกหกในหลายๆเรื่องเช่นโกหกในเรื่องของการศึกษาโดยเฉพาะใน Facebook เขาจะให้ลงว่าการศึกษาจบอะไรมา หลายคนในโลกนี้ก็กลัวว่าตนเองจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนที่เข้ามาดูในเฟซของตนก็เลยโกหกว่าตนนั้นจบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยที่ดีระดับประเทศหรือระดับโลกทั้งที่ตนเองนั้นไม่ได้จบมาอันนี้ก็เป็นนะครับโกหกเพราะความกลัวกลัวอะไรครับกลัวว่าคนจะไม่ยอมรับโกหกเรื่องงานนะครับเขาให้ใส่อาชีพด้วยใน Facebook ว่าอาชีพอะไรทำอะไรมาก่อนก็กลัวคนจะไม่ยอมรับว่าเป็นลูกจ้างก็เลยใส่อาชีพลงไปว่าเป็น เจ้าของบริษัทอะไรต่างๆเป็นต้นนี่โกหกเพราะอะไรครับเพราะกลัวว่าตนเองจะไม่ได้รับการยอมรับก็จริงครับ โกหกหรือบางคนก็ต้องการจะ present ตัวเองว่าร่ำรวยก็มักจะไปถ่ายรูปกับสถานที่แพงๆร้านอาหารราคาแพงๆอาจจะไม่ได้เข้าไปกินแต่อยู่หน้าร้านแล้วถ่ายรูปและแคปชั่นแล้วก็ลงทำให้คนเข้าใจผิดเมื่อกี้เราบอกว่าคนสามารถจะโกหกได้โดยไม่ต้องพูดใช่ไหมครับอย่างนี้นะครับไปยืนอยู่หน้าร้านถ่ายรูปแล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเพิ่งออกมาจากภัตตาคารนั้นที่ราคาแพงมากพวก คนไฮโซหรูๆนะครับไปทานกัน อันนี้ก็เป็นการ โกหกโดยไม่ต้องใช้คำพูดซึ่งพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่เห็นด้วยดังนั้นพี่น้องครับวันนี้เราได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าเป็นองค์บริสุทธิ์พระเยซูเป็นความจริงพระวิญญาณเป็นพระวิญญาณแห่งความจริงเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าจะต้องเป็นคนที่ไม่โกหกเป็นคนสัตย์จริงเหมือนพระองค์อาเมนไหมครับอาเมนให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เราได้เรียนรู้บทเรียนที่ไม่ควรเลียนแบบจากกษัตริย์ดาวิดที่โกหกและหลอกลวงทำให้คนหลงเชื่อในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นขอพระเจ้าช่วยเหลือเราในฐานะบุตรของพระเจ้าองค์บริสุทธิ์ให้เราเลียนแบบ พระองค์พระคัมภีร์ว่าเพราะว่าเราบริสุทธิ์เจ้าทั้งหลายจึงต้องบริสุทธิ์พระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นประชาชาติบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเหลือให้เราไม่ประนีประนอมรักษามาตรฐานไม่โกหกแต่เป็นคนสัตย์ซื่อเป็นคนพูดความจริงไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์เช่นใดไม่ประนีประนอมขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกลัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องความต้องการทางด้านกายภาพหรือว่าจะเป็นเรื่องการปกป้องตัวเองให้พ้นจากอันตรายสาเหตุทั้ง3สาเหตุนี้จะไม่ทำให้เราต้องพูดโกหก และไม่พูดความจริงขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สรรเสริญพระเจ้า เราใจท้าเพื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจนะครับให้พี่น้องอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2เพื่อพี่น้องจะเกิดความเชื่อ พระองค์ทรงเรียกสาวก12คนมาพร้อมกันและทรงให้เขามีฤทธิเดชและมีสิทธิอำนาจเหนือผีทั้งหลายและรักษาโรคต่างๆให้หายแล้วพระองค์ใช้เขาทั้งหลายไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและรักษาคนป่วยให้หายนี่คือสิ่งที่พระเยซูมอบให้กับเราที่เป็นสาวกคือให้สิทธิอำนาจเหนือผีและเหนือโรคภัยไข้เจ็บดังนั้นคริสเตียนขับผีออกได้คริสเตียนสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของเราเองหรือของบุคคลอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นโรคใดๆก็ตามอาเมนไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าโรคต่างๆนั้นโรคอะไรก็ตามไม่จำกัดหายได้ทุกโรคถ้าเรามีความเชื่ออาเมนไหมครับพี่น้องเอามือวางตรงจุดที่พี่น้องเจ็บป่วยนะครับหรือถ้าเป็นคนอื่นพี่น้องก็นึกถึงหน้าของบุคคลคนนั้นและเราจะสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตของเขา พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการบัดนี้เราขอสั่งให้โรคดังกล่าวเหล่านี้ออกไปจากร่างกายทุกร่างกายที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่มุมใดของประเทศของโลกนี้โรคโควิดจงหายไปเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันต่ำความดันสูงคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหาไขมันแทรกตับรูมาติซึมเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตกระเพาะอาหารลำไส้เล็กกรดไหลย้อนเนื้องอกทุกจุดมะเร็งทุกจุด คนเป็นโรคเครียดซึมเศร้าทุกประการในนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้เจ้าทั้งหลายจงออกไปจากร่างกายทุกร่างกายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ลองขยับดูทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนนะครับถ้าเรามีความเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องหลายท่านได้รับการรักษาผ่านการอธิษฐานในรายการนี้อาเมนพี่น้องครับซ้ายมือของท่านจะมี QR code เมื่อท่านสแกนเข้าไปดูก็จะเห็นเมนูต่างๆที่ท่านสามารถจะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เช่นเมนูมานาจานใหญ่นะครับท่านสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับคำเทศนาของผมทุกคำเทศนาเข้าไปดูได้นะครับตอบคำถามที่ คริสเตียนมักจะถามเข้าไปดูได้ครับได้ตอบคำถามไว้ให้แล้วเกือบ100คำถามถ้าท่านเป็นผู้เชื่อใหม่อยากจะเรียนพระคัมภีร์รากฐานชีวิตคริสเตียน18 บทเข้าไปได้ครับมีคลิปวิดีโอที่สอนไว้บทละครึ่งชั่วโมงท่านอยากจะรู้จักพระเจ้าได้อย่างไรสำหรับผู้สนใจเข้าไปดูคลิกไปดูครับจะรู้จักพระเจ้าได้อย่างไรมี คำพยานชีวิตนะครับหลายร้อยคำพยานชีวิตประสบการณ์ชีวิตของคนที่รู้จักกับพระเจ้ามาก่อนแล้วพี่น้องอยากจะส่งไปให้เพื่อนของพี่น้องนะครับที่มีประสบการณ์เดียวกันเขากำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สินส่งคนบางคนที่พระเจ้ารักษาปลดปล่อยจากหนี้สินให้เขาครับเขาจะได้มีประสบการณ์และถ้าพี่น้องต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอยากจะไปเข้าโบสถ์ของเราทุกแห่งก็เข้าไปดูได้มีชื่อที่อยู่ของโบสถ์ไว้ ทุกแห่ง ก็นี่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องลองสแกน QR code ดูนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกัน ไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงเสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์